มีคำตอบแล้ว เจ้านาย จูเน่ ตกลงเป็นแฟนกันหรือยัง หลังจากคู่เจ้านายจินเจตกับจูเน่เพลินพิชชาทำแฟนคลับฟินไปตามๆกัน เพราะดูเหมือนว่าความหวังจากคู่จิ้นจะพัฒนาเป็นคู่จริงใกล้เข้ามาทุกที หลังมีโมเมนต์ชวนคิดออกมาให้เผือกเป็นระยะ โดยเฉพาะช่วงวันคล้ายวันเกิดของทั้งคู่ที่ใกล้ๆกัน ก็มีการผลัดกันลงคลิปและภาพหวานๆ ประหนึ่งว่าเปิดตัวกลายๆออกมาให้แฟนๆดี๊ด๊าไอจีแตก แต่ก็ยังไม่มีใครออกมาเคลียร์แบบชัดๆว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงกันแน่ กระทั่งล่าสุด คู่นี้ควงกันไปไลฟ์สดงานหนึ่ง มีคนถามถึงความสัมพันธ์กันมามากมาย จนสุดท้ายก็ต้องยอมตอบ โดยเจ้านายกับจูเน่ยังยืนยันที่จะใช้สถานะคำว่าเพื่อนสนิทกันเท่านั้น ยังไม่ใช้สถานะคำว่าแฟน แต่อนาคตจะเลื่อนเมื่อไหร่ แฟนๆคงต้องรอลุ้นรอเชียร์กันต่อไป